เจ้าหน้าที่ได้นำเฝือกลมสุญญากาศมาประกบขาไม่ให้ขยับจะได้ไม่เจ็บตอนเคลื่อนย้าย แล้วให้ผมนอนบนเตียงฉุกเฉินเป็นกระดานพลาสติกแข็ง พร้อมแบกผมเข้าไปวางบนเหล็กที่ต่อตรงกับตัวถังของรถ โดยตลอดทางเกือบ สอง กิโลเมตร แรงสะเทือนจากการกระแทกบนพื้นถนนทำให้กระดูกก้นกบและกระดูกขาที่หักนั้นเจ็บเหลือกำลัง จนต้องกินยาแก้ปวดระหว่างทางไปอีกครั้งสุดท้ายผมใช้เวลาเดินทางเกือบ สาม ชั่วโมง จนมาถึงโรงพยาบาลกรุงเทพ สำนักงานใหญ่ซอยศูนย์วิจัย โดยมีคุณหมอยงศักดิ์ ผู้อำนวยการศูนย์กระดูกและข้อมาดูแลต้อนรับที่ห้องฉุกเฉิน และทำการเอ็กซเรย์ทันที ภาพเห็นได้ชัดว่าผมขาหักและกระดูกแตกไป หก ชิ้น ต้องเข้าห้องผ่าตัดเพื่อดามเหล็กภายใน สอง ชั่วโมง ผมมึนและคิดหนักมากกว่า ว่าควรจะต้องจัดการอย่างไรดีกับชีวิตในภาวะคับขันเช่นนี้ จะว่าไปแล้วผมก็เคยผ่านงานสารพัดปัญหามาก่อน แต่ตอนนี้กลับมีความรู้สึกว่ากำลังอยู่ในห้วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของการตัดสินใจกับชีวิตตนเอง ผมจึงบอกคุณหมอว่า ขอเวลาคิดสักครู่ แล้วก็โทรไปปรึกษาคุณชัย โสพลพานิช ประธานกรรมการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ว่ามีแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านกระดูกไหม เพราะข้อมูลประวัติการรักษาของผมที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ไม่มีเลย ทุกอย่างต้องเริ่มใหม่ที่นี่ หากต้องผ่าตัดเพียงไม่ถึง ห้า นาที คุณชัยก็บอกว่ามีหมอกระดูกชื่อนายแพทย์ วิยุล รัตชัยที่ผมเคยปรึกษาเรื่องหัวไหล่ พร้อมที่จะให้การดูแล ผมเลยต้องขอโทษคุณหมอยงศักดิ์ที่จะย้ายโรงพยาบาลเพราะประวัติและข้อมูลส่วนตัวที่นี่ไม่มีเลยวันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา เจ็ดโมงเช้า ในห้องผ่าตัดที่ทุกคนสวมใส่ชุดสีน้ำเงิน เหมือนกันหมดมาลายล้อมผมบนเตียงเคลื่อนที่ได้ หมอชำนาญการด้านกระดูกสามท่าน มาช่วยกันผ่าตัดใส่เหล็กและน็อตตามหน้าแข้งทั้งหมด เก้า ตัว ผมได้คุยกับแพทย์ก่อนตีห้าครึ่ง จากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอีกเลย สาม ชั่วโมง ต่อมาได้คุยกับแพทย์จึงรู้ว่าผมผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คงเป็นเพราะฤทธิ์ยาชาและยาแก้ปวดที่ทำให้ผมไม่รู้สึกเลย ต่างกับตอนขาหักใหม่ๆที่นั่งอยู่ขอบเตียงหรือบนรถฉุกเฉิน ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีหลังจากนอนโรงพยาบาลหนึ่งสัปดาห์ ต้องขอขอบพระคุณคุณชัยโสพลพานิช คุณประสงค์สิทธิ์ปราสาททอง นายแพทย์สมศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ คุณหมอผ่าตัด และคุณหมอที่เกี่ยวข้องทุกท่านรวมทั้งพยาบาลทุกคนที่มาช่วยดูแลผมเป็นอย่างดี เหมือนผมเป็นเจ้าชายเลยทีเดียว ขณะที่นอนพักอยู่เงียบๆ ทำให้ผมได้คิดร้อยเรียงถึงห้วงชีวิตบั้นปลายในวัยสูงอายุตอนเจ็บป่วย ว่าคงไม่ต่างจากขณะนี้ผมกำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แต่สภาพจิตใจที่แก่ใกล้ตายคงจะไม่เหมือนเช่นนี้ มีผู้สูงอายุจำนวนมากขี้บ่นขี้เบื่อเจ้าอารมณ์ ทำร้ายตัวเองและโรคซึมเศร้า จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ซึ่งก็มีไม่น้อยสุดท้ายหาทางออกไม่เจอ จนนำไปสู่การฆ่าตัวตาย ผมไม่อยากมีชีวิตช่วงชีวิตสุดท้ายแบบนั้น เพราะในอดีตผมพบความทุกข์ยากมามากพอแล้ว การมีชีวิตบั้นปลายที่สงบสุขขึ้นกับการบริหารการจัดการตัวเองเท่านั้น ว่าจะเข้าใจและจะดำเนินการให้เหมาะสมที่สุดได้อย่างไร ทุกอย่างในชีวิตอยู่บนมือของตนเองทั้งสิ้น ไม่มีโชคชะตาหรือฟ้าลิขิต เราต้องรู้จักตัวเอง ต้องลงมือวางแผนอย่างรอบคอบ อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ทั้งการเงิน ทั้งพักอาศัย และคนที่จะดูแล ที่สำคัญต้องทำให้ตนอยู่อย่างมีความสุข ไม่สร้างภาระให้กับคนรอบข้าง รู้สึกเบื่อหน่าย เดือดร้อน เนื้อร้อนใจ จนกลายเป็นปัญหากับคนในครอบครัวกันมากมาย เช่นคนแก่บางคน อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ผมได้ฉุกคิดนึกถึงเรื่องที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว และองค์กรอมตะว่า หากผมเป็นอะไรไปแบบกระทันหันคงจะมีปัญหา และมีผลกระทบต่ออนาคตของอมตะแน่นอน จึงจำเป็นที่จะต้องเริ่มวางแผนอย่างจริงจังและครบถ้วน ซึ่งในขณะที่ผมอายุ หกสิบห้า ปีนี้ ผมก็ได้ทำมาระดับหนึ่งแล้ว อายุขัยนั้นมีจำกัด เราต้องยอมรับความเป็นจริง มีหลายครอบครัวที่ไม่เคยนึกถึงว่าหากมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับผู้นำครอบครัว คนที่อยู่ข้างหลังจะมีปัญหาอย่างไรบ้าง ในความผิดพลาดครั้งนี้ทำให้ผมเกิดความคิดใหม่ๆ ที่จะเริ่มดำเนินการสร้างรอยต่อให้กับองค์กรและครอบครัวอย่างยั่งยืน ต่อเนื่องในระยะยาวได้อย่างไร ผมมักจะมองวิกฤตให้เป็นสิ่งที่ไม่เลวร้ายเสมอ หากเรารู้จักมองให้เป็นโอกาส ที่สอนให้เรามีประสบการณ์ เพื่อวางแผนสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม ก็จะเป็นประโยชน์ได้เช่นกัน โดยเฉพาะสำหรับตัวเอง ต่อจากนี้ไปจะไม่เดินคุยโทรศัพท์ใดๆอีกแล้ว ความผิดพลาดจนกลายเป็นเหตุร้ายแรงขนาดนี้ เพราะสติสัมปชัญญะและจิตใจเราไม่ได้อยู่กับการก้าวเดินที่ปลอดภัย ทำให้ผมเกิดปัญหารุนแรงมากมายเช่นนี้ โชคดีที่ผมโดนตรงหน้าแข้ง หากเป็นศีรษะที่กระแทกขอบสะพานแล้วแล้วก็ ทุกอย่างของชีวิตเป็นอันต้องจบลงอย่างน่ากลัวมากๆเลยทีเดียว ยิ่งผมคิดถึงห้วงเวลาที่ก้าวตกน้ำ และขากระแทกนั้น ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนโลกถล่มใส่ตัวผม ทั้งตกใจและบาดเจ็บอย่างบอกไม่ถูก หากไปเปรียบเทียบกับคนที่คุยโทรศัพท์ขณะขับรถ หรือส่งไลน์ แล้วเกิดอุบัติเหตุมากมายจนเสียชีวิต ก็คงไม่ต่างกับผม ฉะนั้นผมอยากจะบอกกับแฟนคลับทุกคนว่า หากกำลังเดินขับรถหรือกำลังอยู่ในขณะที่ต้องใช้สมาธิ อย่าได้คุยโทรศัพท์อย่ามองแต่มือถือโดยเด็ดขาด โอกาสจะเป็นอย่างผมหรือเสียชีวิตนั้นมีมากจริงๆ ผมขอให้อดีตที่ผมเขียนมานี้ได้เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับคนบนถนน ให้ระวังในการเดิน ไม่ให้เกิดปัญหาเช่นผมในวันนี้ ซึ่งผมมีความสุขเสมอที่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้และประสบการณ์ของผมในอดีต จะทำให้ทุกคนเดินผ่านอย่างปลอดภัย และประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นในอนาคต